อ่ะเอาละครับผมเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เดี๋ยวจะพาขับรถไปแล้วกันนะครับวันนี้ นี่เป็น ยังไม่เข้าตลาดครับ นี่กำลังจะเข้าตลาด สถานี ซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยว ซ้ายนะครับผม ซอยนี้ ซ้ายมาซอยนี้นะครับผม เราก็จะเจอสถานีทันทีเลยนะครับ วันนี้วันเสาร์ครับวันเด็กครับวันนี้ โอ้โหเต็มเปี้ย โอ้โหเต็มหมดเลยว่ะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมขบวน432ช้า4นาที439ช้า35นาทีนะครับ โอ้โหส่งวันเด็กครับวันนี้สวัสดีวันเด็กด้วยแล้วกันนะครับ วันเสาร์วันเด็ก นะครับผมเดี๋ยวรอดูว่า439มากี่คันนะครับวันนี้น่าจะ4คันนะเพราะว่าช้าตั้งแต่ต้นทางแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม554ออกไปแล้วนะครับผมได้ยินเสียงตั้งแต่ บ่ายสองนู่นอ่ะ บ่ายโมงบ่ายสองนู่นแหละ ภายข้างนอกสถานีนะครับ ไอ้พวกนี้มันมาชอบมา จิกกินไอเนี้ย นะครับผม432จะเข้าแล้ว ก็คือถ้าจะไปขึ้นรถก็ต้องขึ้นบันไดนะครับ มีทางเดียวครับผม มีสองทาง มีทางนู้นเปิดรั้วได้ แต่ว่าต้องปีนบันได นี่ครับพวกนายสถานีหรือว่ารปภ.เขาก็ไปกันละ ไปรับรถนะครับผม รถโผล่แล้วนะครับ RHN นะครับวันนี้วันเสาร์นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คือช้านะครับผม ช้าอยู่ครับ ช้า 5 นาทีนะครับตอนนี้นะ ช้าเพิ่ม ออกน่าจะเป็นช้า 6 1031 ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อก่อนทำ 418 ครับ นี่ ใหม่มาก โอ้ย รถใหม่นะครับ รถใหม่ น่านั่งมากนะครับผม ออก ถึงแก่งคอย 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ออกขอนแก่นมาบ่าย 2 ครึ่งนะครับ หมดแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้มีการต่อขบวนรถที่ 432 ผมว่าสถานีชุมทางบัวใหญ่แล้ว ส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถ
ล้อมันหมุน โอ้โห เสียงนิ่มมาก 38 ครับ โอ้ น่านั่งมาก 1033 ข้างหลังดูโล่งอยู่ โอ้ น่านั่งมากเลยอ่ะ รถใหม่นะครับ ช้า 6 นาทีนะครับคุณผู้ชม 439 ช้า 34 อ่ะ ไม่รู้ได้เวลาเพิ่มหรือเปล่า อัดไปแล้ว ถึงแก่งคอยประมาณ 2 ทุ่มอ่ะ 2 ทุ่มครึ่งอ่ะ ไกลเหมือนกันนะครับ ไปดู 439 กันต่อ ขบวน 439 นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ช้า 27 นะครับ จากช้า 40 กว่านะครับ แล้วก็ขบวน 418 ช้า 37 นาทีนะครับ ตอนนี้ขบวน 439 ออกหนองพวงมาแล้วครับ กำลังจะเข้าครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาสี่คันครับ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ช้านะครับ เมื่อเช้าก็ช้า ถึงปลายทางช้า 40 กว่า แต่คิดว่าน่าจะเหลือไอ้หลีกรถเขื่อนป่าสักเพราะนั้นแหละ นะครับผมหลีกรถเขื่อนป่าสักก็เลยช้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม ส่วนขบวน554นะครับคุณผู้ชมผมได้ยินเสียงออกไปตั้งแต่บ่าย 2อะ ได้ยินเสียงที่บ้านผมอะ โอ้โหออกไปโคตรเร็ว ตั้งแต่บ่าย 2นะครับเพราะว่าบ้านผมมันติดทางรถไฟใช่ไหมล่ะ ผมได้ยินตั้งแต่บ่าย 2อะ พระเจ้าเอ้ย นะครับผม <laughs> ไปเร็วชิบหายเลย คนไม่ค่อยเยอะเลยคุณผู้ชม มาแล้วครับโอ้กี่คันวะนะ โอ้โห ช้า27นะครับถึง ไอ้บัวใหญ่น่าจะ ประมาณ25นี่แหละ กี่คันวะนะ6หรือ4วะนะ อ๋อ4คันนะครับ4คัน มา4คันนะครับ เปิดวีแล้วครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ยินเลยอยู่ตรงเนี้ย สบทลุกไม่ใช่นะไม่ใช่417นะครับ บางคนสับสนนะมันมาเวลาไล่เลี่ยกันเลย โอ้โหเร่งเครื่องมาแล้ว บางคนเขาก็สับสนนะบางคนเขาจะไปขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเขาแบบมาใกล้ๆกันเลย นี่เป็น439นะปลายทางบัวใหญ่นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี
ชุมทางบัวใหญ่ อ
ชุมทางบัวใหญ่
อกชุมทางแก่งคอย
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
ช้า เท่าไหร่วะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
โอ้โห ช้าเยอะอยู่นะครับ
ผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
อุ้ย
การรถไฟแห่งประเทศไทยยินดีจะให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
ถึง บัวใหญ่
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่รอเดินทางไปกับขบวนรถท้องถิ่นหมู่ที่ 418 หรือรับส่งผู้โดยสารสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาเที่ยวเวลา 11:05 น.ขณะนี้ขบวนรถนี้ได้ล่าช้ากว่าเดิมอยู่ประมาณ
418ช้าอีกนะครับ 41
39 นาทีนะครับและคาดว่าจะมาถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่ประมาณ 11:42 น.
ผู้โดยสาร10กว่าคนนะครับ
ผู้โดยสารที่รอเดินทางไปกับขบวนรถท้องถิ่นหมวดที่ 418 หรือรับส่งผู้โดยสารจากสถานีหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมา เที่ยวเวลา 17:05 น.ขณะนี้
คนขับ
ขบวนรถนี้ได้ล่าช้ากว่าเดิมอยู่ประมาณ
<laughs>
39 นาทีนะครับ และคาดว่าจะมาถึงสถานีชุมทางบัวใหญ่ประมาณ 17:42 น.สถานีชุมทางบัวใหญ่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขออภัยความไม่สะดวกในการเดินทางมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ปิดประตูครับ ไหลแล้วครับรถไหลแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเติมน้ำมันกันนะครับคุณผู้ชม1023นี่มันชุดเดิมเลยนี่นะ37 1017คนเยอะมากนะครับโอ้โหควันดำปีเลยอ่ะ โอ้โห บางคนเขาสับสนนะว่าเป็นขบวน417นะครับ อันนี้ออกต้นทางช้าช้า40หรือ30กว่าเนี่ยผมลืมแล้วครับคุณผู้ชม ออกต้นทางก็ช้าแล้วนะครับ ถึงปลายทางช้าประมาณ25นะครับ ไปดูเติมน้ำมันกัน คือ439อาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชม ได้2ชุดทั้งอาทิตย์เลยนะครับ สุดยอดเลยอ่ะ แล้วก็ชุดเดิมทั้งอาทิตย์เลยนะไปกลับไปกลับไปกลับเลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนเลยอะ หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ไหลมานะครับ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกลับ
ราง5 นะครับ
ขบวนรถท้องถิ่น เลขที่ 419
วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ
สถานีนครราชสีมา
คือปกตินี้ถ้าไม่มีเหมานี่ นี่เดินรับคันท้ายนะครับ คือแสดงว่าเหมา ทุกวันเลยเหรอ เพราะว่ารถมา4คันทั้งอาทิตย์เลยครับวันนี้ ก็ถึงปลายทางนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ทำต้นทาง ชุมทางบัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูฝั่งนู้นตรงประแจ โอ้ยวันนี้มีเด็กฝึกงานครับแม่ ป๋าแกได้ นั่งชิวเลยครับ ชุดนี้ทั้งอาทิตย์เลยครับผู้ชม ต้องไปเปิดอันนี้ไหมไม่ต้องหรอกเนาะ นี่ ต้องฝึกประสบการณ์นะครับ ก็จะใช้ริ้ว เดิมนะครับ ริ้วของ439เลยนะครับ ไม่ได้ใช้ริ้วของ432นะครับ ถอยนะครับทีนี้ ล้างเป็นสนิมครับอ้าวไม่คลายเว้ยเร่งไม่ขึ้น คลายไหม คลายแล้วแต่มันคลายช้านะครับ1023นะครับ นี่ วันนี้วันเด็กซะด้วยนะครับคิดว่าเด็กน่าจะไปเขื่อนป่าสักนะครับ นี่ อันนี้1017นะครับ อันนี้เป็นข้างล่างนั้นสวมนะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับ โอ้ เสียงล้อมันวิ่งนี่ก็หนักนะครับ อยู่ใกล้ๆคันใหญ่นะครับอยู่ไกลๆคันเล็กนะครับ เอียกล้อลากพอดี คันเดิมเลย1017คันเดิมเลยนะครับ ทั้งอาทิตย์เลยนะครับชุดนี้ ทั้งอาทิตย์เลยคุณผู้ชมวันนี้ช้า25นะครับ
ชอบรุนแรงเลยมีซี่จับเลยชอบรุนแรง
นี่ครับเขาก็คุยกันไปนะครับ วันนี้ไม่มีเมฆเลยคุณผู้ชม แต่ว่า ไม่มีแดดนะครับ ไหลนะครับ
แถวนี้นิ่มๆแรงแรงแล้วก็ต้องนิ่มๆนี่
คุยหยอกกันนะครับ เรียบร้อย เรามาดูฝั่งที่เราไม่เคยมาดูกันบ้างนะครับ 429 นี่เขาไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ เขามาถึงเขาดับเครื่องเลยนะครับเพราะว่า 429 เขาวิ่งใกล้ๆเอง 417 จะมาแล้วเหรอพระเจ้า 417 จะมาแล้วคุณผู้ชม อันนี้เรามาดักฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบไปถ่าย 417 นะครับ นี่ รถโยกเลยนะครับ เรียบร้อย 417 ช้า 3 นาทีนะครับคุณผู้ชม 418 ช้า38 นะครับ ตอนนี้นะไม่รู้ว่าช้าเพิ่มหรือว่าได้เวลาคืนนะครับ คนวันเสาร์ครับวันเด็ก คนไม่ค่อยเยอะนะครับ 439 เพิ่งไปจอดดับเครื่องเมื่อกี้นะครับผม ต่อไป 417 จะมาติดๆเลย นะครับผม ถ้าช้า 3อ่ะต้องมาถึงนี่ 5:28 นู่นมาแล้วโอ้โห ช้า 3กี่คันครับ 4 คันครับผม จะมาจอดนี่ 5:28 นะครับ ปกติจะจอด 5:25 ออก 5:26 นะครับ ทั้งหมดลุกนะครับ 418 กำลังจะมานะครับผู้ชม 418 น่าจะมาถึงนี่ประมาณ 5:40 นะครับ โดยประมาณนะครับ โอ้ย หวีดมาแล้ว สายลำนารายแก่งคอย สายลำนารายบัวใหญ่ก็สามารถที่จะนั่ง 439 มาต่อ 417 ได้นะครับ แล้วก็ถ้าช่วงเช้าช่วงสายก็นั่ง 433 มาต่อ 431 นะครับ มันต่อปฏิปต่อกันโคตรดีเลยนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี
แล้วทำเวลารถได้ต่อกันดีมากๆโอ้เลยมาไกลเลยอ่ะ
ชุมทางบัวใหญ่ก่อนแสดงสถานี โปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เอียกจึก
ให้ครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
จึก เบรกจึกเลยคุณผู้ชม
ท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
แน่นไหมคนอ่ะ ไม่เท่าไหร่นะครับ พอนั่งได้นะครับ ผู้โดยสารลงเยอะนะครับ ที่บัวใหญ่
เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถ
เปลี่ยนคนขับนะครับ
หากรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนคนขับนะครับ อันนี้มันชุดเดิมเลยนี่หว่าหน้าไอ้ถลอกเนี่ย <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว เรียบร้อย รอเขาคุยกันก่อน เนาะคนขับ
ผู้โดยสารโปรดทราบทางสถานีจะได้การต่อขบวนช้าที่ 417 ต่อจากนี้รถสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่
อุ้ยบีดดังมากเลย
ป้ายรถไปสอดสถานีหนองบัวลายสถานีต่อไป
เขาก็มาถ่ายรถไฟเหมือนกันนะครับ1034ครับโอ้โห ผมอยากมาดูขบวน416เลยเนี่ย รถคันนี้หวีดเพราะนะครับ แต่รู้สึกว่าหวีดนี่จะ มาแรกๆนี่หวีดดังสามท่อนะครับสามรูอ่ะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะดังไม่ครบ3แล้วนะ นะครับผม 034ครับคันไอชุดแรกนี่เลขอะไรไม่ได้ดูนะครับ แต่ท่อลั่นมาก เหลือ418นะครับ ประมาณอีกประมาณ15 นาทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อันนี้ออก 5:29นะครับ เมื่อกี้จอดไป2 นาทีนะครับ โอ้โห คนเยอะนะครับ นี่มันอะไรเนี่ยมันแสงอะไรเนี่ยโอ้ตายแล้ว อันนี้ วันนี้เมฆมัน ไม่เป็นก้อนนะมันทั่วฟ้ามันก็เลย ดูเหมือนไม่มีเมฆนะครับเมฆแบบเมฆกระจายอะนะครับดูพระอาทิตย์ นี่เวลา ช้า30กว่า418โผล่แล้วนะครับ ช้า40 41มั้งนะครับผม น่าจะช้าเพิ่มเลยแหละแล้วก็จะมี517เข้าด้วยนะครับ517ยังแดงอยู่เลย จะมี517เข้าฝั่งนู้นนะครับ5 ไม่รู้532จะเข้าหรือเปล่านะครับแต่418โผล่แล้ว มาถึงแล้วครับ418ฮิตาชินะครับ ยังกับรถเร็วนะครับ พ่วงนี่ยังกับรถเร็วนะครับ เฮ้ยอันนี้417จะเข้านะครับเซตเขียวแล้วนะครับ อ๋อเอ้ยไม่ใช่417 517รถสินค้านะครับรถปูน รถปูนนะครับ ฮิตาชิ ฮิตาชิ
ระวังด้วยนะครับรถขับรถมาด้วยนะครับ
417กับ517โอ้โหรถแอร์ด้วยเหรอ อ๋อฮิตาชิแอร์ครับ เราไม่ได้ดู517อ่ะ คือเขาน่าจะจอดไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดู517นะครับคุณผู้ชม นู่น517มาแล้วนะครับ แหมมาพร้อมกันดีจริงๆ517มาช้าๆนะครับ มา10คันมั้งเนี่ย เดี๋ยวไปดู517 517 517กับ
ส่วนรถวิ่งค่ะได้รับอันตรายร้ายแรงค่ะขอบคุณค่ะ
418นะครับคุณผู้ชม เอาไหนก่อนดีเนี่ยโอ้โหมาพร้อมกันซะงั้นเลย ไม่รู้จะโฟกัสอันไหนดีเนี่ย เอา เอ้ย เอ้ย
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เอ้ย เอาฝั่งนั้นก็มาฝั่งนี้ก็มา
ขบวนที่จราจรขบวนรถที่ 418 รถขบวนสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถขบวนผ่านไปทาง
เฮ้ย 4503ครับ นี่คันที่1นะครับ คันที่2คันที่3นะครับ คัน4คันที่5อันนี้คันที่6คันที่7คันที่8คันที่9คันที่10นะครับ517จอดนะครับโอ้โหมา10คัน โอ้โห517น่าจะจอดรับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าปกติไม่จอดนะครับ นั่นออกแล้ว โอ้โหคือแบบรถมันมาพร้อมกันแบบพร้อม มากๆอ่ะก็เลย ไม่ได้ดูนะครับ คือพร้อมกันเกินไปอ่ะนะครับผม นะเดี๋ยวเรา ดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร แต่ถือว่าได้ดูนะครับ มาพร้อมกันแบบพร้อมกันเลยอ่ะ น่าจะเหลื่อมกันสักประมาณ5 นาทีเนาะอันนี้คือแบบ พร้อมกันเลยก็เลยแบบว่า เหมือนขาดไปเลยอะนะครับผมฮิตาชิเมื่อกี้ทำไมมีไอ หูด้วยอะ <laughs> เหมือนมีแอร์เลยนะครับ ไม่รู้532จะมาหรือเปล่านะครับ517รู้สึกว่าจะช้าด้วยเนี่ย ไปแล้วครับ รถปูนนะครับหนักมากนะครับ วิ่งมาจากบนเขาเลยเนี่ยคุณผู้ชม มาจากหินลับนะครับ มาจากหินลับ มาจากหันลิฟต์โอ้ยไม่ใช่นะครับ โอ้ล้อเป็นแผลนะครับตุ๊บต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 ับ สนุกกันตลอดทางเลยอ่ะ สนุกตลอดทางเลยอ่ะ ถ้ามันเหลื่อมกันสักนิดนึงจะดีมากนะครับผม <laughs> ตุ๊บตับตุ๊บตับตลอดทางเลยว่ะ 418 กับ 517 มาสวนกันนะครับ ก็เลย ชมแบบ ผสมนะครับ อันนี้เป็นริ้วของ 439 นะครับ เป็น 3440 พรุ่งนี้ ไอชุดนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ <laughs> ทั้งอาทิตย์อะได้สี่คันอะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ 532 จะมาหรือเปล่า ถ้าไม่มาก็เดี๋ยวผมกลับละนี่จะ6น่าจะเกือบจะ6 โมงแล้วครับ ยังไม่มืดนะครับ ตอนนี้6 โมงยังไม่มืดนะครับ6 โมงครึ่งนะครับ ถึงจะมืด ขบวน 532 เหมือนจะไม่มานะครับผู้ชม ผมก็จะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามืดแล้วนะครับ กลับบ้านแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ไม่น่ามานะครับ